มาดูปัญหาความเดือดร้อนของคนไทยทั้งประเทศกันหน่อยโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนของบ้านเราเรื่องของฝุ่น
ค่ะ อืม
PM สองจุดห้า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนนะครับผมเจอได้มีโอกาสพูดคุยกัน เกิดปัญหาภาวะอาการทางทางเดินหายใจ
ค่ะ
คัดจมูกแสบจมูกเป็นหวัดไอเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยนะฮะนอกจากเรื่องของไข้หวัดอะไรต่างๆแล้วเรื่องของฝุ่นหนักมากจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
เช้าวันนี้จะพาไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยเพราะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาถือว่าอ่างทองนี่นะฮะ วิกฤตจริงๆ
ค่ะ
ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า พุ่งไปเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับซึ่งปริมาณของฝุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยแอปพลิเคชันตรวจวัดคุณภาพแบบเรียลไทม์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเนี่ยตอนประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับอ่างทองเนี่ยนะฮะทั้งจังหวัด นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดไมโครกรัมซึ่งสือซึ่งถือว่าสูงกว่าค่ามาตรฐานอยู่ในโซนสีแดงเลยนะครับนี่ฮะดูสภาพสิครับ
โอ้โหนี่มองออกไปนี่มันเป็นควันเต็มไปหมดนะคะซึ่งปกติแล้วมันควรจะเห็นไกลระยะไกลแล้วนี่ค่ะปัญหาหลักๆก็คือการ
ครับ เนี่ย สาเหตุหลักๆเลยถามว่ามาจากอะไรอ่ะนอกจากเรื่องของ ควันพิษจากทางด้านของรถราโรงงานอุตสาหกรรมแล้วในพื้นที่อ่างทอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสาเหตุหลักๆมาจากการเผาวัชพืชครับ
ค่ะ
นี่ฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะมีการเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกนะครับในช่วงต้นปีหน้าเลยนะฮะก็มีการเผาวัชพืชกันซึ่งตอนนี้เนี่ยทางการทางเจ้าหน้าที่ของอ่างทองก็ได้มีการประกาศเตือนนะครับให้กับบรรดากลุ่มผู้สูงอายุเด็กและก็รวมทั้งผู้ที่มีอาการป่วยทางเดินหายใจเนี่ยต้องเฝ้าระวังและดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับได้มีการแจ้งไปยังองค์การส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่นะครับในเรื่องของการ งดไว้ก่อนช่วงนี้การเผาตอซังวัชพืชที่ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมีทั้งโทษจำและก็โทษปรับรวมทั้งอยากจะขอความร่วมมือนะพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยนะฮะเปลี่ยนจากการเผาตอซังเป็นไถกลบแทนเพราะนอกจากจะเป็นการรักษาดินแล้วนะครับยังเป็นการลดมลภาวะในห้องอากาศด้วยซึ่งถ้าหากเจออีกนะครับว่าใครเผาแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอไปเห็นเนี่ย
อืม
ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายเลยนะครับ
ขยับลงมาดูกรุงเทพมหานครหน่อยนะคะกรุงเทพนี่ก็น่ากลัวมากเพราะว่าเกินค่ามาตรฐาน
ครับ
สี่สิบสี่ พื้นที่นะคะเช้าวันนี้
ครับ
PM สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครซึ่งพบว่าเกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม
ครับ
มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะคะอย่างที่เขตหนองแขมนี่พบว่าอยู่ที่ หกสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ครับ
ก็บางบอนก็เหมือนกันตามมาติดๆนะคะเอาสักห้าอันดับนะคะห้าสิบห้าจุดเจ็ด
ครับ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
บางกอกน้อยค่ะที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจรถไฟบางกอกน้อยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
อันดับสี่ค่ะอยู่ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ห้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ตามมาด้วยทวีวัฒนานะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นี่โอ้โห สี่สิบสี่ พื้นที่หนักจริงๆ
ใช่คือถ้าดูจากค่าเฉลี่ยนะที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าต้องเฝ้าระวังแล้วก็คือควรจะต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะแต่เนี่ยคือเกิน
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่ง มีผลกระทบต่อร่างกายของเราและช่วงนี้เนี่ยนะฮะใครที่เป็นผู้ที่รักการออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยถ้างดได้ก็งดไว้ก่อนนะครับหรือว่าก็ติดตามเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับที่มีการรายงานเรื่องของฝุ่นละอองถ้าหากท่านอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีส้มเป็นต้นไปขอให้งดกันไว้ก่อนนะครับนอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีการคาดการณ์แนวโน้มนะครับเรื่องของผลกระทบจากฝุ่น PM2.5 ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าในช่วงระหว่างวันนี้เนี่ยนะฮะเรื่อยไปเนี่ยจนถึงวันที่ประมาณสักสิบเจ็ดเนี่ยนะครับยังคงมีการสะสมของฝุ่นละอองอยู่นะครับยังจะเป็นแบบนี้เนี่ยสีเหลืองเอ่ยสีส้มก็หลายพื้นที่เอ่ยจะมีการแบบว่าเบาบางลงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่หลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะฮะเอ่อเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นทำให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองเนี่ยลดลงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับมาสีเขียวสดใสนะคุณหน่อยแน่คุณผู้ชมครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ตอนนี้เนี่ยใครที่อาจจะทิ้งเรื่องของหน้ากากอนามัยไปนะครับที่จะต้องเดินทางนอกพื้นที่เนี่ยหยิบมาใส่กันหน่อยแล้วกันนอกจากเรื่องของหวัดเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยมันอย่างน้อยมาป้องกันฝุ่นได้พอสมควรทีเดียว
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเข้าไปดูล่าสุดนิดนึงนะคะในแอปของ
ครับ ครับ
ไอ คิว Air นี่ล่าสุดนะคะตอนนี้จังหวัดที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะวัดค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นพี่น้องจังหวัดตากก็ต้องเฝ้าระวังนะคะป้องกันตัวเองสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
โอ้ ครับ